ดูไลฟ์ครั้งแรกใช่เบอร์ ตำนานไลฟ์พี่ฟอร์จูน อะไรเงี้ย คิดถึงอย่างนี้ครับใจเดียวกันเปล่า คุณพี่แบบว่ามาดีๆสักวันได้ไหมคะ คือมายามนี้ก็ยามนี้ว่างเรียนเสร็จเพิ่งเรียนเสร็จแล้วก็จะมีซ้อมต่อแล้วก็จะไม่ว่าง พี่ฟอหายหลอนยังอันนี้ต้องถามพี่ฟอนะครับ กำลังกินข้าวกินบ่อมาเป็นอย่างกินเลย อะไรไปเจ้าเข็มอะไรไปไปเจ้าเข็มคือ คุณพี่จังหวัดอะไรคุณพี่คุณพี่ไหน เราอยู่จังหวัดหนองคายครับ ยาหยีคนเดียวทั้งใจบทยังไงไม่ให้ไม่เคยทำจริงเบือเดี๋ยวรุ่นสี่มาก็ เดี๋ยวรู้เลย ตีน้องยาหยีสวัสดีครับ น่ารักจังเลย ค่ะมียาหยีใช่หรอ ไม่น่าแต่ว่าชื่อชื่อ account account กับคำว่าคามิยาหยีมันไม่ตรงกันค่ะทุกคนค่ะ คุณพี่คะมันไม่ตรงกันค่ะ เชื่อเราด้วยอ่ะ ไม่เชื่อก็ได้ ในนี้ไม่มีใครน่าเชื่อทั้งนั้นแหละ เอาจริงๆไหมที่บอกมาดูครั้งแรกมาดูครั้งแรกเนี่ย ไม่เคยจะพูดจริงหรอก ตอนแบบไปดูเดอะแรบบิทก็เหมือนกัน คุณพี่มาดูกี่ครั้งนะคะ มาดูครั้งแรกหน่อยขอขอแบบว่าคนที่มาดูครั้งแรกยกมือขึ้นหน่อยค่ะอ่ะ ยกเต็มโรงเลยค่ะทุกคนคือแบบ เราก็จำหน้าได้นะเออคือแบบว่าใครมาดูแล้วอ่ะ มาดูไลฟ์หลายครั้งแล้วอ่ะก็ต้องตรงๆแบบนี้แหละค่ะ ต้องเป็นคนตรงๆแบบนี้แหละ ใช่ใช่แล้วถูกแล้ว เพิ่งมาวันนี้ครั้งแรกเลยจริงๆ <laughs> ใครที่พูดว่ามาดูครั้งแรกเราจะไม่คุยด้วยละ <laughs> เพราะว่ารู้จักคำพูดแล้วไม่น่าเชื่อถือ
โอ้แม่คุณคนสวยทำใจผมระทวยตั้งแต่ครั้งนั้นที่เราจ้องตา เหตุไฉนผมคิดทันใดว่าเป็นนางฟ้าติดปีกลงมาจากสวงสวรรค์ความฝันหรือไร